สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ พบกับดิฉันนะคะอรอนงลำดวนและคุณนงรักวิทยาภาสิทธิ์นะคะในรายการโครงการอาชีพค่ะทุกเย็นวันอังคารนะคะเราก็จะมาพบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับเทอมนี้ค่ะนะคะเราก็จะมาสาธิตการทำข้าวต้มเบญจรงค์นะคะ
ค่ะเทอมนี้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งข้าวต้มเบญจรงค์นี้ก็จะเป็นข้าวต้มที่เป็นมีลักษณะเป็นข้าวต้มเจก็ได้นะคะเพราะวันนี้เราจะไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์เลยนะคะน้ำซุปของเรานะคะก็จะใช้ซุปก้อนเห็ดหอม
ค่ะ ก้อนเห็ดหอมค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะอยากทำเป็นข้าวต้มที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะก็เพิ่มส่วนผสมเนื้อสัตว์ลงไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของข้าวต้มเบญจรงค์นะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะในส่วนแรกนะคะที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะนะคะเราจะเตรียมน้ำประมาณ
เพิ่มเนื้อสัตว์ได้นะคะ
สิบสามถึงสิบสี่ ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะใช้ต้มน้ำซุปนะคะแล้วก็จะมีพริกไทยเม็ดนะคะอีกสองช้อนชา นะคะเดี๋ยวเราก็มาบุบนิดหน่อยนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะมีรากผักชีนะคะ สี่ถึงห้า รากนะคะหรือว่าจะใช้ปริมาณมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีซุปก้อนนะคะ ซุปก้อนนี่ก็จะเป็นซุปก้อนที่เป็นเห็ดหอมนะคะสองก้อนนะคะ มีข้าวสวยค่ะ อีกแปดร้อยกรัมนะคะ มีเผือกนะคะ หนึ่งร้อยกรัม นะคะเดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ข้าวโพด นะคะประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะเราก็จะแกะเป็นเม็ดนะคะ มีแครอทนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกันนะคะประมาณห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนี้จะใช้เป็นเห็ดหอมสดนะคะหรือว่าถ้าหาไม่ได้นะคะใช้เห็ดหอมแห้งและแช่น้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะถ้าเป็นดอกใหญ่ก็จะตัดสักสี่ส่วนนะคะเราใช้เห็ดหอมประมาณห้าสิบกรัมนะคะ ฟักทองนะคะ ฟักทองก็สีเหลืองนะคะเราก็จะใส่ประมาณ เออร้อยห้าสิบกรัมนะคะฟักทอง นะคะแล้วก็จะมีส่วนของ ถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงต้มสุกนะคะห้าสิบกรัม มีเยื่อไผ่นะคะ เยื่อไผ่นะคะก็แช่น้ำนะคะให้นิ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวนำมาหั่นเป็นท่อนนะคะ อันนี้เยื่อไผ่ก็ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะคะ มีเต้าหู้แห้ง นะคะเต้าหู้แห้ง ก็จะประมาณสามสิบกรัมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของ หัวไชโป๊นะคะ หรือว่าหัวผักกาด ดองเนี่ยค่ะอีกประมาณห้า ห้าช้อนโต๊ะนะคะ มีตั้งช่ายนะคะ อีกประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะส่วนเครื่องปรุงรสนะคะก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะสามช้อนโต๊ะนะคะ มีเกลือป่นนะคะอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะแล้วก็มีขึ้นช่ายนะคะที่ไว้สำหรับโรยหน้าแล้วก็ให้ข้าวต้มของเรานะคะมีกลิ่นหอมนะคะประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ พริกไทยป่นนะคะสำหรับโรยหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะก็แค่นี้นะคะส่วนที่จะทำข้าวต้มนะคะดูเครื่องจะเยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
สมกับเป็นข้าวต้มเบญจรงค์นะคะมีหลายสีค่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องต้มน้ำซุปก่อนนะคะซึ่งวันนี้น้ำซุปของเราเนี่ยนะคะต้มไม่ยากนะคะเพราะว่าเราใช้ซุปก้อนนะคะเราก็จะนำน้ำนะคะเทใส่ในภาชนะนะคะหรือในหม้อเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ น้ำนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมจะทำเป็นข้าวต้มอื่นนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะอาจจะใช้เป็น น้ำต้ม
พวกโครงไก่หรือว่ากระดูกหมูนะคะ
โครงไก่หรือว่าซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกหมูก็ได้นะคะ ก็จะมีวิธีทำคล้ายๆกันนะคะก็มีส่วนของพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะซึ่งจะทำให้น้ำซุปเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะอย่างพริกไทยนี่นะคะเราอาจจะบุบให้แตกสักนิดนึงนะคะเพื่อให้มีความหอมค่ะอันนี้ยังไม่ได้บุบใช่ไหมเดี๋ยวบุบสักหน่อยหนึ่งค่ะใช้มีดกดๆก็ได้ ค่ะ รากผักชีนะคะเราไม่ได้ใช้เฉพาะตรงรากส่วนที่เป็นขาวๆนะคะเราก็จะต้องตัดเหนือรากไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะให้มีต้นเขียวๆด้วยนะคะติดมาด้วยนะคะจะได้หอมด้วยนะคะ ค่ะพริกไทยประมาณสองช้อนชา ข้าวต้มนี้ต้องหอมนะคะน้ำซุปจะต้องหอมถึงจะทำให้ข้าวต้มเนี่ยมีรสชาติที่ดีนะคะถ้าน้ำซุปนะคะปรุงไม่ได้รสชาติที่อร่อยนะคะไม่มีความหอมของรากผักชีแล้วก็พริกไทยนี่นะคะข้าวต้มก็จะ เวลาที่รับประทานนะคะก็จะไม่มีรสชาติที่น่ารับประทานนะคะไม่มีกลิ่นแล้วก็ความหอมก็จะไม่มีด้วย ค่ะ
อืมกิ้งนะคะ
<laughs> ของกลมนะคะต้องกลิ้งได้
ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะอาจารย์พอดีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไว้ช่วงกินเจได้ค่ะ
เดือนหน้าใช่ไหมคะเดือนหน้านะคะเราก็สามารถที่จะนำไปทำเป็นอาหารเจได้นะคะเดี๋ยวพอเราจะใส่
ค่ะ
พริกไทยกับรากผักชีแล้วก็
อ่า ผักชี
ซุปก้อนลงไปนะคะซุปก้อนนี้อาจจะใส่
ก้อนค่ะ
สองถึงสาม ก้อนก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่น้ำเดือดเราจะใส่นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมผักก่อน
ผัดเตรียมผักก่อนนะคะ
ค่ะ เราก็จะหั่นเผือกนะคะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะอย่าหั่นให้เล็กเกินไปนะคะ เผือกนี่หลังจากที่เราหั่นแล้วนะคะเราก็จะนำไปทอดพอให้ผิวตึงๆนะคะ
ค่ะหั่นให้สวยนะคะ
ส่วนของเผือกนี่พอใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้ มีกลิ่นหอมนะคะเวลาที่เรารับประทานนะคะ วันนี้เราใช้ผักหลายอย่างเลยค่ะ เผือกที่ใช้นะคะประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แต่ว่าในปริมาณของผักที่ใส่นะคะหรือพืชที่เราใส่นี่อาจจะมากน้อยแล้วแต่เราจะชอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเรามีมีดนะคะที่เป็น มีดเหมือนที่มีดตัดวุ้นนะคะที่เป็นร่องเป็นหยักเนี่ยนะคะเราหั่นนะคะก็จะดูสวยงามขึ้นนะคะผักที่เราใช้นะคะ
ค่ะ ใช้ประมาณสักหนึ่งร้อยกรัม
ค่ะหนึ่งร้อยกรัม
นะคะ ผักเอ่อแครอทก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะแครอทก็หั่นเหมือนเผือกนะคะประมาณหนึ่งร้อยกรัมเช่นเดียวกันค่ะ ข้าวต้มวันนี้นะคะนอกจากจะมีลักษณะเหมือนอาหารเจแล้วนะคะก็ยังเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับ คนที่รักษาสุขภาพนะคะ
ค่ะจะมีพวกกากใยแล้วก็ไฟเบอร์สูงนะคะ
เพราะว่าจะมี ค่ะมี ส่วนที่นำมาใช้นี่ก็จะเป็น ส่วนที่มีประโยชน์กับร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะทั้งเผือกทั้งแครอทนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะหั่น
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวโพดนะคะที่เราจะต้องแกะนะคะให้เป็นเม็ดๆข้าวโพดนี่ก็จะช่วยให้
ค่ะ
เอ่อข้าวต้มของเรานะคะมีความหวานด้วยนะคะ
อ๋อแต่เผือกเดี๋ยวเราต้องทอดอีกนะคะ
ค่ะ ก็ต้องเลือกซื้อข้าวต้มที่เอ่อโทษค่ะข้าวโพดที่ใหม่ๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแกะเป็นเม็ดๆนะคะ ค่ะวิธีค่ะแล้วก็ใช้
งัด ค่ะค่ะงัดเป็นแถวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราแล้วก็
ข้าวโพดดิบนะคะจะจะทำได้ง่ายกว่าจะสะดวกกว่านะคะใช้มือแกะก็ได้ค่ะเห็นไหมคะจะแกะไม่ยากนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราหั่นผักต่างๆเตรียมไว้เลย นะคะตอนนี้ได้สามสีแล้วนะคะมีสีขาวจากเผือกนะคะแล้วก็สีส้มของแครอทนะคะสีเหลืองของข้าวโพดค่ะ เวลาที่เราทำอาหารนะคะถ้า เรารู้จักเลือกใช้นะคะ อาหารที่มีลักษณะสีสันแตกต่างกันนะคะในอาหารของเราก็จะดูน่ารับประทานเพิ่มขึ้นนะคะเพราะมีหลายๆสีนะคะเด็กๆก็จะชอบนะคะแล้วก็ เด็กที่ไม่ไม่ทานผักนะคะลองทำดูนะคะเขาก็จะได้หัดหัดรับประทานด้วยนะคะ จะเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอาหารตอนค่ำๆก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นอาหารเบาๆท้องอะนะคะ
ค่ะ อย่างมื้อเย็นถ้าไม่ทานข้าวนะคะเป็นข้าวต้มก็ได้
ค่ะ
ที่จริงแล้วผักต่างๆที่เราเตรียมนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลดได้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ประมาณห้าสิบค่ะ เห็ดหอมนะคะเราก็
ค่ะ เห็ดหอมอาจจะหั่นเป็นสี่ส่วนนะคะ
แต่ว่าถ้าใหญ่เกินก็
จะใช้เป็นเห็ดหอมสดหรือว่าแห้งก็ได้แล้วแต่นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าเราอยากจะให้เห็ดหอมถ้าเป็นเราหาเห็ดหอมสดไม่ได้ใช้เห็ดหอมแห้งถ้าเราอยากให้หอมใช่ไหมคะเราจะนำไปผัดนะคะ ในน้ำมันแล้วก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวหรือว่าใส่พริกไทยเพิ่มก็ได้นะคะเห็ดหอมที่นำมาใส่ในข้าวต้มเนี่ยก็จะมีรสชาติที่อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราจะหั่นให้เป็นชิ้นนะคะสี่เหลี่ยม ลักษณะโตสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีฟักทองนะคะ ค่ะฟักทองก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเหมือนกันนะคะผักทุกอย่างเราจะหั่นเป็นลูกสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหมดเลยค่ะ ค่ะเวลาหั่นนะคะก็ควรจะให้ได้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ฟักทองก็ใช้ประมาณห้าสิบกรัมนะคะวันนี้เราก็จะใช้เผือกมากกว่าเพื่อนเลยนะคะหนึ่งร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเผือกเราแยกมาก็ได้นะคะอาจารย์
ค่ะ
เผือกเดี๋ยวเราต้องไปทอดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ เอาเผือกไว้นี้ก่อนดีไหมคะ
ได้ค่ะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทอดต่างหากนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปทอดนิดนึงค่ะ
ทอดเพื่อให้เผือกเนี่ยตึงตึงตัวแล้วก็มีความหอมด้วย
ค่ะ
ค่ะนะคะฟักทองนะคะอีกหนึ่งสี ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำซุปนิดนึงนะคะน้ำเดือดพอดีเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะเราจะใส่พริกไทยลงไปค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะ
ค่ะ
นะคะซุปก้อนนะคะ น้ำซุปของเรานะคะวันนี้เตรียมง่ายนะคะไม่ต้องต้มเคี่ยวนานนะคะ
ค่ะ
ค่ะซุปก้อนที่เป็นซุปเห็ดหอมนะคะจะได้ เหมาะสำหรับที่คนที่จะรับประทานเป็นเจนะคะจะได้ใช้ได้นะคะ และอย่างท่านผู้ชมทำเป็นน้ำต้มโครงไก่นะคะ ถ้าไม่อยากใช้ซุปก้อนนี่ก็ต้องรอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่โครงไก่ลงไปแล้วคอยช้อนฟองทิ้งนะคะฟองที่สกปรกนี่ค่ะออกมานี่ค่ะ
ค่ะ
เวลาที่เราตั้งตั้งไฟนี่นะคะ เราต้องล้างโครงไก่ให้สะอาดซะก่อนค่ะ ส่วนที่เป็น ก้นนะคะเราก็จะสับทิ้งนะคะ ส่วนหัวไก่ก็สับทิ้งเหมือนกันค่ะ พอตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่โครงไก่ลงไปนะคะ หลังจากที่ต้มนะคะพอน้ำเดือดสักพักนะคะเราจะเคี่ยวต่อนะคะก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะแต่ช่วงที่ต้มนะคะช่วงแรกนี่อาจจะใช้ไฟแรงแล้วคอยช้อนฟองนะคะน้ำซุปจะได้ใส อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการต้มหรือเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดเต้าหู้นะคะกับเผือก ค่ะเดี๋ยวเตรียมกระทะหน่อยนึง อ่าจุดสิวันนี้หมดไฟ <laughs> เอ๊ะน่าจะติดนะอ่าติดแล้ว นี่ค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ต้องรอให้ร้อนนะคะถึงจะนำเผือกกับเต้าหู้ไปทอดนะคะ
ทอดเต้าหู้ก่อนนี้นะคะเพราะว่าจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเต้าหู้จะไม่พองและก็ด้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
เต้าหู้ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่จะจะมีขายตอนเทศกาลเจ
ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยนะคะ
ค่ะ เวลาใส่ลงไปในข้าวต้มนะคะ เราก็จะได้ความกรอบนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ
อร่อยนะคะ
ค่ะจะมีรสชาติเค็มๆนะคะ นี่จะเป็นเต้าหู้เหมือนเป็นลักษณะเต้าหู้แห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่มีรสชาติเค็มๆนะคะ เวลาที่ซื้อมานะคะ ถ้าส่วนใหญ่คือถ้าตาม ช่วงไม่ใช่เทศกาลกินเจก็อาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ ตามตลาดอาจจะไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากว่าเป็นตลาดใหญ่ๆเขาก็จะมีนะคะ
ค่ะ แถวเยาวราชก็น่าจะมีนะคะ
ค่ะถ้าซื้อเก็บเอาไว้นี่เราก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะไม่อย่างนั้นจะมีกลิ่นค่ะ
ตู้เย็นนะคะเพราะไม่งั้นเหม็นหืนค่ะ
กลิ่นหืนนะคะ เต้าหู้นี่ก็จะมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะแล้วก็จะคนที่ทานเจก็จะทานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรามาใส่ในข้าวต้มนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ ความกรอบ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะโรยตอนที่เราจะรับประ